ถ้าโดนตัวน้องเขาต้องหาว่าเราแตะอ่างแน่เลย ช่วยดีไหม ช่วยดีไหม ช่วยไม่ช่วย
โอ้ยคิดมากทำดีทำเลย
คิดอะไรปะเนี่ย
แน่สแน็คแจ็คทำดีอ่ะไม่ต้องคิดเยอะ
ห้าว่าปล้ำชัว
ก็หน้ามันฟ้องนี่
ล่อนายยังกระโจร
โอ้ยคิดมากทำดีทำเลย
ฮะขนมล่ะ
นี่ไงครับ
สแน็คแจ็คทำดีไม่ต้องคิดเยอะ
น้องก็ต้องว่าเราหัวงูแง่เลย
เฮ้ยคิดว่าเราขโมยชัวร์เลย
อุ๊ยสแน็คแจ็คน่ากินจะดูโรตกะไหมเนี่ย
โอ้ยคิดมากทำดีอ่ะไม่ต้องคิดเยอะ
เอ๊ะเขาจะชอบรสนี้เหมือนเราไหม
จัดไปสแน็คแจ็คทำดีไม่ต้องคิดเยอะ